Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion. Loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการวัดหน้าต่าง เพื่อส่งมาขอใบเสนอราคาผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ จากในวิดีโอจะเห็นเลยว่าเป็นหน้าต่างที่กว้าง 45 องศานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำการแยกวัดหน้าต่างคนละบานนะคะ แล้วนำขนาดทั้งสองขนาดมารวมกันนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการวัดส่วนสูงค่ะ ลูกค้าต้องการสูงแค่ไหนก็วัดมาตามนั้นเลยค่ะ จากในรูปจะเห็นว่าหน้าต่าง 2 บานมีขนาดสูงเท่ากันนะคะ เราก็จะติดระยะเท่ากันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบานนี้เราก็จะวัดแค่ความกว้างนะคะ สุดจากซ้ายไปขวา ส่วนความสูงเราก็อิงจากหน้าต่างบานแรกได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องวัดเพิ่มนะจ๊ะ ส่วนหน้าต่างบานนี้นะคะ ลูกค้าก็ต้องการติดเป็นม่านม้วนทั้งหมด 3 บานเรียงติดกันเลยนะคะ การวัดขนาดก็จะค่อยๆแยกวัดทีละบานนะคะ วัดแค่เฉพาะความกว้างแล้วก็ความสูงมาก็พอนะคะ และก็แนะนำว่าให้ถ่ายรูปหน้างานมาให้ดูด้วยนะคะ ทางร้านจะได้ช่วยประเมินว่าพื้นที่บริเวณโดยรอบเนี่ยมีติดต้นเสาหรือว่าสามารถเผื่อได้ไหม และเผื่อขึ้นบนลงล่างได้อีกเท่าไหร่นะคะ หน้าต่าง 3 บานนี้นะคะ เราก็จะติดให้ความสูงที่ระดับเท่ากันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ การวัดขนาดก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยทำตัวอย่างการวัดขนาดหน้าต่างแต่ละแบบให้เพื่อนๆค่อยๆดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ